เฮ้ยใส่คอยแน่
โอเค
โอ้ฝรั่ง อยากจะนั่งเครื่องบิน อยากจะกินขนมปังสวัสดีจ้าพี่ตุ๊กตา
อหย่าง
อยากมีผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเครื่องบิน อยากจะกินขนมปัง เป็นจะไหนนั่งดูละครสั้นเหรอ
ไม่ได้นั่งทำงานอยู่
ฮะ เฮ้ยถามอยากถามเรื่องมือเนี่ยอยากทานจะเฮ็ดเอียงกินอ่ะ
ยังเลยบอกแล้วก็คืดยาก
ทำอะไรกินนะจริงๆถามหน่อยสิโหตอนนี้ถ้ายายทำมา โหยายทำมาแล้ว โหตุ๊กตาบอกยายทานเนี่ยจริงๆทำอะไรกินนะตอนนี้เดี๋ยวยายทามาได้ทำป่นปลาให้กินอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ
เธอชอบ เธอชอบกินป่นปลาไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้กินสามมือแล้วกินป่นปลาทุกวันนี้จริงๆอ่ะเวลาฉันได้หายใจทุกวันนี้ฉันได้หายใจก็ต้อง หายใจมนปลาเลยอ่ะไม่อร่อยดิมันก็แซ่บอยู่แต่ว่าไม่ใช่ทุกมือทุกมือเท่ากันยันเช่ากันยันเช่ากันยันฉันท้องเสียแล้วอีหลีดิ
คิดก่อนทำ โอเค โอเคโอเค
เป็นฉันเป็น
โอเค เธอจำได้ไหมที่เธอมาบ้านฉันครั้งแรกนะฉันทำเมนูอะไรเธอกินเมนูนี้นะฉันทำให้เธอกินนะเธอชอบมากมันอร่อยมากเลย
ครั้งแรกที่เธอพาฉันไปวันนั้นเหรอเดี๋ยวได้แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดได้
เธอจำได้ไหม
นะได้ได้ได้นะนะจริงๆนะนะได้จริงๆนะนะนะได้
โอ้มือแข็งถ้าเธอคิดออกนะเดี๋ยววันนี้ฉันทำให้เธอกินเลย
พี่พี่ตารู้ว่ารู้จักกันมาสิบห้าสิบหกปีแล้วว่าใครจะจำได้อ่ะ
คิดดีๆ
มันนาน
เมนูแรกที่ฉันทำให้เธอกินคิดดีๆไม่งั้นก็รองั้นก็กินป่นปลา
นึกออกตอนนั้นเธอทำคะน้าหมูกรอบให้ฉันกินเออหมูกรอบกรอบ
<laughs> จำได้ว่า
เออจำได้เพราะว่าเธอตอนนั้นน่ะใช่ฉันน่ะทอดหมูไงโอ้ยน้ำมันร้อนๆแล้วกระเด็นใส่ฉันน่ะฉันก็ร้อน มากแต่เธอเอายามาทาให้ฉัน
ทาตรงไหน
ทาตรงไหน
อย่าเธอเรื่องก็ทาแขนไงเวลาใช้ใช้แขนโอ้ยคือเก่งแต่ว่าจำได้เฉยแสดงว่าเธอรักฉันมากนี่นี่สมหญิงไง
อ๋อ อ๋อทา แต่เธอไม่ได้พูดนะฉันได้จำได้เธอบอกว่าถ้าฉันจำได้เธอทำให้ฉันกินแน่เพราะฉะนั้นเธอเพราะฉะนั้นเธอ
ไปเลย
เพราะฉะนั้นเธอทำให้ฉันกินแน่ไปเลยเธอไปเตรียมของเลย
อืมเดี๋ยวทำให้กิน
เฝ้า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 
สมหญิงนะ
เอี่ยงแม่
มาเอาหมูไปให้หมูกรอบนะไป เอาไปล่าง เอาไปต้มต้มแล้วเอาออกมาสับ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 แล้วก็ทอด
ครับผม
<laughs> ครับผมก็ เออเอาออกเอาออก
โอ้ยยังกินกันเนาะผู้สาวสาว
คะน้าหมูกรอบจ้า
อุ้ยแม่ว่าสิป่นปลาให้กินอยู่
กูสิรอดแล้ว
โอ้ยคือสิได้เฮ็ดอันคะน้าหมูกรอบกินเนาะนี่
คะน้าหมูกรอบเป็นเมนูความรักของเราสองคนไง อีแม่ต่อเนี่ยไปนั่งทาก่อนไม่ต้องเฮ็ดอีอย่างนั่งซื่อๆนั่งทาดูดูดูนั่งดูยังนั่งทาก่อน มือนี่มีฝีมือคมพี่ตุ๊กตาได้นี่นะ
คือพ่อ
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
โอเคจ้า
จ้า โอ้ย เอาพี่ตุ๊กตาน่าจะได้แล้ว โอ้ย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 คือหอมแท้ดูนี่นะหมูกรอบมาแล้วจ้า
เอามาเห็ดอย่าง
เอามาเบิ่ง
ตั้งกระทะแล้วก็ทอดทั้งตัว
ก็ต้องหั่นไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออ พี่ตา
ว่า
ฉันก็เตรียมกระทะให้ทอดหมูแล้วนะ
โอเค
จ้า
ได้เลย
เอาให้อร่อยอร่อยเด้อแบบที่เราไม่มีทางลืมรสชาติของความรักได้เลยนะพี่ตุ๊กตา
จ้า จ้าเฮ้ยปากหวานนะสมหญิงหิวเข่าบ่
หิวข่าว
เย้อ่ะช่วยช่วย
ได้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 นะ
เอออ่ะช่วยเออช่วยช่วย
โอ้ยอีแม่ ซอยคอยซอยคอยแน่ แม่บีบมะนาวใส่เหรอ
ให้มันแตกไง
อ๋อไม่ให้มันแตกอ๋อ อ๋อแม่มันแตกอยู่แม่ ยากทั้งสาแท้เนาะดอกชีวิตเออ แล้วพี่ตุ๊กตาใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างเดี๋ยวได้ใช้ช่วยให้
จ้า มันหอยไหม ผงนัวผงนัว
ซิมเบิงดู โอ้ หอมมาก
หอมมาก
อือหือแซ่บอีหลีจะนานแค่ไหนก็ฝีมือก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
ไปตักไปกินข้าวกัน
ไป ไปไปไปกินข้าวกันแล้ว
ไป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 
เสร็จแล้วจ้าเมนูความรักของเราสองคนจ้า
คะน้าหมูกรอบ
อีหลีเรียกคะน้าหมูกรอบในอาหารไทยนะขาดไม่ได้คือพริกน้ำปลา
หอมมากสมหญิงอ่ะฉันเตรียมมาให้แล้วเนี่ย
อีหลี เบิ่งชิมดูนะ
เข้ากันมากเลย
แซ่บคักบ่ อืม
อร่อยเหมือนวันนั้นไหม
อะไรกว่าวันนั้นอีกจ้าจะบอกให้
อืม เห็นไหม
เป็นยังไง
ชอบ
เป็นยังไงแล้วเนาะความห่างเป็นยังไงแล้วเนาะความห่างใครหอมใครกอดใครหอมใครกอด หมูกรอบเลยนะเกือบไหม
เนี่ยพริกน้ำเปล่านะ
อือหือ
ใส่น้ำอืมไม่ได้ยินเลย
ไม่นะ
<laughs>
กรอบไม่พอ
หมูเหนียว
เอ้ยหาขวามือนี่เนาะบึ้มไปบึ้มมาบึ้มมาบึ้มมาเปลี่ยนท่อได้นี่นะ
อืม อืม
ท่อกับเปียจักเถื่อ
อืม
ล้อหัน